6 Tips ดื่มน้ำถูกวิธีดีต่อไตฟังโปรบีเลยค่ะ อย่างแรกก็คือดื่มน้ำ8แก้วเนี่ย ก็คือย้ำเตือนเราว่าเราเนี่ยควรจะต้องดื่มน้ำให้มากๆไว้ เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะต้องการน้ำต่างกันไปใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะเสียปริมาณน้ำโดยไม่รู้ตัวประมาณ 500 มิลลิลิตรต่อวันที่เราจะเสียไปจากการหายใจหรือจากเหงื่อ ในขณะที่ไตก็ผลิตปัสสาวะออกมาเนี่ยประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตรต่อวัน เพราะนั้นเราก็ควรจะดื่มน้ำเข้าไปให้ชดเชยกับสิ่งที่เราเสียก็คือ 2 ลิตรอย่างต่ำนั่นเอง เขาบอกว่าการดื่มน้ำเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ต้องมากเสมอไปนะ เพราะว่าน้อยแต่เพียงพอก็มี เพราะว่าสำหรับผู้ที่ไตเสื่อม ไตวาย ไตเรื้อรังนะคะ ระยะท้ายๆนะ ระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ยนะคะ เขาต้องเริ่มจำกัดน้ำแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าไตเนี่ยไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ขับปัสสาวะออกมาได้เหมือนคนปกติค่ะ ทิปที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าคุณอาจจะอยู่ในภาวะดื่มน้ำมากเกินไป อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ออกกำลังแบบวิ่งมาราธอน หรือว่าเล่นกีฬาที่แบบใช้ความอึดอดทนอะไรแบบนี้ทำให้คุณเนี่ยจะต้องดื่มน้ำไปมากกว่าปกตินะ การดื่มน้ำจำนวนมากเนี่ยก็จะไปทำให้โซเดียมในเลือดของเราเนี่ยเจือจางลง พอโซเดียมเจือจางเนี่ยมันจะเกิดโรคนะ โรค hyponatremia เนี่ยนะคะ คือกรณีที่เกิดการ dilute เกิดการเจือจางของโซเดียมในร่างกาย ซึ่งมันจะมีผลต่อระดับน้ำต่อหัวใจต่ออวัยวะต่างๆ แล้วก็กระทบไตเช่นเดียวกันนะคะ ทิปที่4เนี่ยเขาบอกว่าสีปัสสาวะจะบอกได้ว่าคุณเนี่ยดื่มน้ำมากไปน้อยไปหรืออย่างไร เพราะว่าสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยการดื่มน้ำที่เพียงพอต่อสุขภาพเนี่ยมันจะทำให้ปัสสาวะของคุณเนี่ยออกมาสีเหลืองอ่อนๆ แต่ถ้าเกิดคุณดื่มน้ำมากแล้วก็สีปัสสาวะแบบว่าจางมากเลยเขาบอกอาจจะเป็นเบาหวานนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณปัสสาวะสีเหลืองเข้ม แปลว่าคุณดื่มน้ำน้อยเกินไปแล้ว อันนั้นก็รีบให้ดื่มน้ำเพิ่มนะคะทิปที่5เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าการดื่มน้ำจะช่วยป้องกันการเกิดนิ่วในไต และช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะได้ เพราะว่า2สภาวะนี้นะไม่ว่าจะเป็นนิ่วในไตหรือจะเป็นเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับไตโดยตรงเลยนะคะ ทิปที่6เนี่ยก็คือให้ระวังเรื่องการทานยาและการฉีดสีค่ะ คือการทานยาเม็ดเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำไม่มากพอการที่จะให้ยาละลายหรือว่าการส่งยาออกไปตามที่ต่างๆมันก็จะไปไม่ทั่วถึงแล้วพอถึงไตเนี่ยไตจะต้องขับสารเคมีส่วนเกินที่ไม่ต้องการเนี่ยนะทิ้งออกจากร่างกายไตก็จะทำงานหนักถ้าไม่มีน้ำช่วยมาขับทิ้งออกไปจากร่างกายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการฉีดสีคือการฉีดสีเนี่ยมันเป็นขบวนการรักษาเรื่องเกี่ยวกับการอุดตันเส้นเลือดซึ่งการฉีดสีนี้ทำให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในน้ำเลือดซึ่งไตเนี่ยจะต้องขับไอ้สีนั้นน่ะออกทิ้งจากร่างกายไปทางปัสสาวะบีก็มีผู้ที่ไตเสื่อมนะคะแล้วก็บีดูแลอยู่เนี่ยบีก็ให้สารอาหารแบบเจล2ตัวเนี่ยดูแลเขาก็ดีขึ้นนะอย่างเช่นระยะ2ท่านนี้นะคะ eGFR เนี่ยเหลือ62ปรากฏว่าพอทาน สารสกัดฟูคอยแดนเนี่ยนะคะ4เดือนนะวันละแค่ซองเดียวเองนะ GFR ก็เพิ่มขึ้นเป็น97เลยถ้ายังไงก็แอดไลน์มาถามข้อมูลเพิ่มเติมกับบีได้นะคะถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
You know who made it.